สำหรับคู่นี้นะครับผมทั้ง 2 ทีมเนี่ยต้องบอกเลยว่าทั้งฟอร์มการเล่นทั้งภาพรวมเนี่ยก็มีฟอร์มที่ค่อนข้างที่จะสูสีกันเลย กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13et Arena คุยก่อนเกม เช่นเคยนะครับ ผมก็ได้คัดคู่เด็ดๆนำมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมีคู่อะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลย กราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในวันนี้ผมก็มีคู่ที่น่าสนใจจากทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบแรกมาฝากกัน แล้วก็ไม่รอช้านะครับผมไปเริ่มกันที่คู่แรกของเรากันเลย เอสตานาพบกับดินาโมทบิลิซีเตะกันในเวลา 3 ทุ่ม และทางเราก็ไม่ได้มีประวัติในการพบเจอกันมาก่อนสำหรับคู่นี้และอีก 4 คู่นะครับผมก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ มาแล้วเราก็มากันที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเอสตานาก่อนเลย โดยฟอร์ม 5 นัดหลังสุด ชนะไป 3 เสมอ 1 และแพ้ไป 1 ก็เป็นทีมที่มาจากคาซัคสถานนะครับสำหรับเอสตานา และมาที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของดินาโมกันบ้าง ชนะ 3 แพ้ไป 2 ก็เป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโซเวียตทีมหนึ่งเลยก็ได้นะครับ ซึ่งทีมนี้ก็มาจากจอร์เจีย สำหรับคู่นี้นะครับ ผมก็ขอเทให้ทางดีนาโมที่ดูมีภาษีในภาพรวมเนี่ยดีกว่ามากเลย ก็ทำให้ดีนาโมนะครับเอาชนะเอสตานาไปได้ 1-3 และมาต่อกันที่คู่ที่ 2 ของเรากันเลยนะครับผม SJK เฮลซิงกิเจอลาน FC เตะกันในเวลา 5 ทุ่ม ผมก็ขอไปที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเฮลซิงกิกันก่อนเลยนะครับผม โดย 5 นัดหลังสุด ชนะไป 2 เสมอ 2 และแพ้ไป 1 ก็เป็นยอดทีมจากลีกฟินแลนด์นะครับ ทีมหนึ่งที่น่าสนใจเลยสำหรับเฮลซิงกิ และมากันที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของลาน FC ต่อเลย ชนะไป 4 และแพ้ไป 1 สำหรับทีมนี้นะครับผมก็มาจากทีมไอร์แลนด์เหนือ และคู่นี้นะครับผมก็ขอให้ทางเฮลซิงกิที่มีภาษีจากลีกที่ดีกว่าสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 แล้วเราก็มาต่อกันที่คู่ที่ 3 ของเรากันเลยนะครับผม ฮักเคนพบกับเดอะนิวเซนเตะกันในเวลาเที่ยงคืน แล้วมากันที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของฮักเคนกันก่อนเลยนะครับผมใน 5 นัดหลังสุด ชนะไป 3 เสมอ 1 และแพ้ไป 1 สำหรับทีมฮักเคนนะครับซึ่งเป็นทีมที่เล่นในลีกชั้นนำจากทางสวีเดนนั่นเอง และมาต่อกันด้วยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของนิวเซนกันบ้างนะครับผม ชนะไป 3 และแพ้ไป 2 เป็นทีมที่มาจากเวสต์กับอังกฤษนะครับผมสำหรับทีมนี้ สำหรับคู่นี้นะครับผมทั้ง 2 ทีมเนี่ยต้องบอกเลยว่าทั้งฟอร์มการเล่นทั้งภาพรวมเนี่ยก็มีฟอร์มที่ค่อนข้างที่จะสูสีกันเลยแต่ผมก็ขอให้ทางฮักเคนจากทางสวีเดนนะครับที่จะสามารถเอาชนะไปได้1-0 และมากันที่คู่ที่ 4 ของเรานะครับผม ฟาลูนคอนสแตนตาพบเจอกับชาลีฟติลัสโพเตะกันในเวลาเที่ยงคืน เรามากันที่ฟอร์ม 5 นัดของฟาลูนคอนสแตนตากันก่อนเลย ชนะไป 1 และแพ้ไป 4 เป็นทีมที่มาจากชายฝั่งทะเลดำของโรมาเนียนะครับสำหรับทีมนี้ และมาต่อกันที่เชอริฟติลาสโพ โดย 5 นัดหลังสุดชนะไป 4 เสมอ 1 เป็นทีมที่สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นเลยนะครับในวงการฟุตบอลของมอลโดวา และคู่นี้นะครับผมก็ขอให้ทางเชอริฟติลาสโพหรือเรียกสั้นๆว่าเชอริฟ โดยฟอร์มที่มีการเล่นอย่างโดดเด่นในวงการฟุตบอลของมอลโดวาผมก็ขอให้เชอริฟสามารถเอาชนะฟาลูนคอนสแตนตาไปได้0-2 แล้วก็มาถึงคู่สุดท้ายของเรากันแล้วนะครับผมสโลวานพบกับสวิฟเตะกันในเวลา 01:30 น และไปกันที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของสโลวานกันก่อนเลย โดย 5 นัดหลังสุดชนะไป 4 และแพ้ไป 1 เรียกได้ว่าสโลวานนะครับเป็นยอดทีมจากสโลวาเกียเลยโดยได้คว้าแชมป์และบอลถ้วยมากที่สุดในประเทศอีกด้วย และมาต่อกันที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของสวิฟกันบ้าง ชนะไป 3 เสมอ 2 เป็นทีมที่มาจากทางใต้ของลักเซมเบิร์กนะครับอารมณ์แบบคล้ายๆกับเสือใต้อะไรประมาณนี้ และแน่นอนเลยนะครับภาษีของสโลวานค่อนข้างจะดีกว่าเยอะเลยนะครับผมโดยเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมากมายมาแล้วในประเทศด้วย ผมก็ขอให้ทางสโลวานสามารถเอาชนะสวิฟไปได้3-0 ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับอย่าลืมที่จะคอมเมนต์แนะนำหรือทายผลการแข่งขันกันได้นะครับ หากอ่านออกเสียงผิดพลาดหรือพูดติดขัดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้อีกรอบด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ